ยังเป็นเรื่องการคุกคามนะครับแล้วกรณีนี้ก็จับได้แล้วเหมือนกันหลังจากที่มีหญิงสาวผู้เสียหายเดินอยู่ที่ลานจอดรถภายในห้างดังแถวรามอินทรากำลังจะเดินขึ้นรถนะครับปรากฏว่ามีชายแปลกหน้าเดินตามไปแล้วก็คว้าข้อมือบอกว่าชอบอยากรู้จักขอไปส่งที่บ้าน ทางเหยื่อเนี่ยเธอก็ตกใจนะทำอะไรไม่ถูกแต่ว่าโชคดีที่จังหวะนั้นเนี่ยมีพลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็เข้าไปช่วยเหลือได้ทันไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ลานจอดรถห้างดังย่านรามอินทรานะครับจะเห็นว่ากล้องวงจรปิดจับภาพคนร้ายเป็นชายเดินตามผู้เสียหายที่เป็นหญิง ระหว่างที่เธอเนี่ยกำลังเดินขึ้นรถนะครับเนี่ยจังหวะนี้นะครับผู้เสียหายใส่เสื้อสีขาว คนร้ายเดินตามมาติดๆเลยนะครับไม่ได้มาด้วยกันนะครับคือจังหวะที่ฝ่ายหญิงกำลังจะเปิดประตูขึ้นรถเนี่ย กล้องวงจรปิดไม่เห็นนะคุณผู้ชมแต่ฝ่ายชายเนี่ยไปจับมือฝ่ายหญิงพร้อมกับบอกว่าอยากรู้จักขอไปส่งที่บ้านก็ทำให้ฝ่ายหญิงตกใจนะครับสะบัดมือจนหลุดแต่ผู้ก่อเหตุก็ยังยืนจ้องหน้าผู้เสียหายอยู่ โชคดีครับจังหวะนั้นมีพลเมืองดีที่เดินอยู่เนี่ยคนนี้นะครับเสื้อสีฟ้าๆคือเขาเดินอยู่ที่ลานจอดรถแล้วก็เห็นเหตุการณ์พอดีก็เลยรีบเข้ามาดู ผู้ก่อเหตุก็เลยรีบเดินหนีไป เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นของวันที่2 มกราคมที่ผ่านมา หลังเกิดเหตุผู้เสียหายเข้าไปแจ้งความกับตำรวจสน.บางชันแล้ว ล่าสุดช่วงสายของวันนี้นะครับหนุ่มในคลิปทราบชื่อก็คือนายวงศกรอายุ 32 ปีถูกชุดสืบสวนสน.บางชันจับกุมได้แถวแถววัดพระยาสุเรน โดยผู้ต้องหาเป็นชาวจังหวัดกาฬสินธุ์เดินทางเข้ามาที่กรุงเทพไม่มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งไม่มีอาชีพมาอาศัยอยู่ที่วัดดังกล่าวเป็นครั้งคราวนะครับทางวัดก็บอกว่าไม่ได้รู้จักหรือว่าให้ที่อยู่แก่ผู้ต้องหาแต่อย่างใดคือเขามาอยู่เอง ตำรวจจึงคุมตัวมาสอบสวนที่โรงพักพบว่าผู้ต้องหานั้นมีลักษณะจิตใจไม่เหมือนคนปกติครับคืออ้างว่าทำไปโดยขาดความยั้งคิดไปฟังเสียงบางช่วงตอนที่ตำรวจสอบปากคำกันครับ
เนี่ยน้องคนนี้ชอบก็เหรอชอบอ่ะยิ้ม
ใช่ไหม
ขำ ถูกใจชอบวะดิเนี่ย เออ
ใช่ไหมทำไมถึงชอบเขาเนี่ยพี่ผมถามหน่อยทำไมถึงชอบเขา
มันน่ารัก
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ไม่แบบ
ถ้าถูกชอบว่าถามจริงชอบป่ะ
ชอบครับ
ได้คุยเขาไหม
ไม่คุย
คุยเขาว่าไงบ้าง
คุยแล้วว่าจะไปไหนไปส่งไหมผมว่า
อ๋
อ๋อคุยว่าจะไป
จะไปไหนไปส่งพี่ไปส่งไหม
อ
คุยว่าไปไหนพี่จะไปส่งไหมใช่ไหม
ครับก็อยากรู้จักเขา
อยากรู้จัก
ครับ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาข่มขืนใจผู้อื่นให้เกิดความกลัวโดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยจะนำตัวไปฝากขังต่อศาลอาญามีนบุรีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปครับ